Back to your seat ตอนนี้
โอเคค่ะ
โอเค stand up get back to your seat ค่ะ
ไปนั่งที่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะมา อันนี้ได้เลยค่ะ <laughs> ของรางวัลได้ละ โอเค อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปเก็บข้างหลังก่อนก็ได้นะคะค่อยเรียง เมื่อนั่งที่ก็จะถึงเวลาแจกสติ๊กเกอร์นะคะ ถ้าใครไม่อยู่กับที่เสียงดังเดี๋ยวเราไม่ให้นะ ดีค่ะ โอเค เห็นรูปนี้ชัดไหมคะ ชัดนะโอเคเราเห็นรูปแต่เรารู้ไหมภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะสอนคำศัพท์ให้เชิญค่ะ ตอนบ่ายคึกคักตอนเช้าเรียบร้อยน่ารักนะคะ ยังไม่แจกสติ๊กเกอร์นะคะจนกว่าพวกเราจะเรียบร้อยและน่ารักเหมือนตอนเช้านะเอ๊ะอันนี้เหมือนคนละคนกันเลยมีใครปลอมตัวมาหรือเปล่าตอนเช้าน่ารักมากเลยนะคะ มาดูคำศัพท์ก่อนนะคะมาดูตรงนี้ก่อน อันนี้เขาทำอะไรคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า watch watch อะไร watch TV นะคะโอเคอันนี้เดี๋ยวพี่ช่วยหน่อยจะมี watch TV มาแล้วก็เอามาแปะนะคะมาแปะ watch TV ค่ะ ต่อมารูปนี้ตอนเที่ยง ใช่กินอาหารเที่ยงใช้คำว่า have lunch เนาะ have lunch แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่จะแปะ ได้ไหม ค่ะค่ะ เดี๋ยวรอพี่แปะก่อนก็ได้มาเดี๋ยวช่วยกันแปะนะคะเดี๋ยวช่วยกันแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวช่วยกัน แปะไปเลยดีกว่านะคะจะได้เห็น โอเค อันนี้ make dinner go to bed นอน ค่ะ ฝั่งนั้นเนาะค่ะ have breakfast โอเค get dressed เดี๋ยวแปะตรงนี้ก็ได้ค่ะ make dinner make dinner ทำอาหาร อันนี้ make dinner นะคะ เห็นไหมคะโอเค แล้วก็ what the dish ได้ละ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวขยับไปนิดนึง เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้นะคะถามมาขยับ เราเห็นไหมเอ่ย มา <laughs> ค่ะ ชัดแจ๋วเลย โอเค ดีมาก อ่ะ ดูรูปนะคะ แล้วก็คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ Watch TV watch TV โอเค have lunch กินข้าวเที่ยง ตอนเที่ยงนะ นี่เห็นไหมคะ เลข 12 นะ อันนี้ make dinner dinner มื้ออะไรคะ ทำอาหาร make dinner นะ ช่วยกันทำอาหาร รูปนี้
ตื่นเช้า
get up get up โอเค อันนี้
กลางคืน
sleep go to bed go to bed นะคะ แปลว่าเข้านอน ต่อมาอันนี้ do homework do homework ต่อมารูปไหนอีกดี อันนี้
ไปโรงเรียน
go to school go to school นะคะ อันนี้ take a shower take a shower หรือว่า take a bath ได้นะคะ อันนี้กินข้าวด้วยกัน have dinner have dinner โอเค dinner เป็นมื้อไหนคะ มื้อค่ำมื้อเย็น lunch คือมื้อเที่ยงนะคะ เมื่อกี้เรากินเที่ยงแล้ว เย็นเรากินหรือยังอ่ะ ยังรอใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรียนเสร็จก่อนนะ แล้วค่อยกินนะคะ ต่อมาเขาทำอะไรคะเนี่ย ล้างจาน wash แปลว่าล้างจำได้ไหม wash แปลว่าล้าง dishes แปลว่าจานหลายใบ ล้างจานนะคะเราช่วยที่บ้านล้างจานไหม ใครช่วยน่ารักมากเลยนะคะ ต่อมา อันนี้
กินสตรอเบอรี่
ตอนเช้า8โมงเช้า have breakfast นะคะ Breakfast คือตอนเช้าค่ะ ตื่นนอนแล้วกิน breakfast จากนั้นตอนเที่ยงมากิน lunch ตอนเย็นหรือตอนค่ำมากิน dinner นะ อย่าสลับกันนะคะ โอเค อันนี้เขาทำอะไรอยู่คะ ใส่เสื้อแต่งตัว ภาษาอังกฤษบอกว่า get dressed get dressed แปลว่าแต่งตัวนะคะ ต้องแต่งตัว สุดท้ายค่ะเขากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ยรูปนี้ เล่นเล่นกันนะคะ play with friends เล่นกับเพื่อน อันนี้พวกเราชอบใช่ไหม play with friends เดี๋ยวนะคะ หลังจากเรียนเสร็จเราก็ค่อยเล่นกับเพื่อนเนาะ ในห้องเราก็เรียนก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็จะให้สติกเกอร์ด้วยนะ อย่าลืม ถ้าเป็นเด็กดีนะคะ จะมีทั้งสติกเกอร์แล้วก็ดินสอให้นะคะ โอเค ได้คำศัพท์แล้วนะ ไม่เห็นเนาะ ตรงนี้ ค่ะ โอเค เปิดหนังสือนะคะ เดี๋ยวจะให้ทำงาน และระหว่างที่พวกเราทำงาน พี่ก็จะเอาสติกเกอร์ไปแจกให้นะคะ หน้า 34 ค่ะ หน้า 34 เขาให้เราจับคู่นะคะ ระหว่างรูปภาพกับคำศัพท์ จะมีอยู่หลายคำเมื่อกี้ครูสอนแล้ว แต่บางคำอาจจะไม่มี เดี๋ยวเราก็มาทวนอีกครั้งหนึ่งนะ ให้เราจับคู่นะคะ ค่ะ ข้อหนึ่ง go home แปลว่ากลับบ้าน ใจเย็นๆ เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวดูจดคำศัพท์ไว้ก่อน โอเคข้อ 2 ค่ะ have lunch แปลว่าอะไรแล้ว have lunch กินข้าว กลางวันกลางวันหรือเที่ยงเก่งมากค่ะเนี่ยนะเห็นไหมคะเลข 12 คือตอนเที่ยงเนาะ ต่อมาข้อ 3 นะคะ have breakfast เห็นไหมคะ breakfast เรากินตอน 8 โมงเช้า breakfast แปลว่ามื้อเช้านะ 8 โมงเช้านะคะ กินข้าวเช้า ต่อมา number 4 have dinner dinner นี่ตอนเย็นใช่ไหม ใช่ เห็นไหมคะ นี่พระจันทร์ขึ้นแล้ว แสดงว่ามืดแล้วมืดแล้วนะคะ ข้อ 5 take a bath take a bath คือนี่เลยค่ะ ทำอะไรคะ อาบน้ำ take a bath โอเค Number 6 ข้อ 6 ค่ะ wake up หรือ get up เหมือนกันนะ แปลว่าอะไรคะ ตื่นนอนใช่แล้ว เหมือนกันเหมือนกันได้ get up wake up แปลว่า ตื่นนอน ตื่นนอนนะคะ ต่อมาข้อ 7 นะคะ wash W A S H wash แปลว่าล้างค่ะ ล้างได้หลายอย่าง เช่น ล้างจานล้างหน้า ล้างมือ ช่วงนี้โควิดมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องล้างมือนะคะนะ wash แปลว่าล้างค่ะ Number 8 watch TV ทีวีอยู่ไหนแล้วทีวีนี่มีไหมเอามี watch TV ดูอะไรคะ ดูทีวีนะคะ Number 9 go to bed ใจเย็นๆ go to bed ไม่ได้ไปโรงเรียน เข้านอนค่ะ go to bed bed แปลว่าเตียงนอนค่ะ ไม่ได้ไปโรงเรียนนะ go to bed แปลว่าไปนอนค่ะ go to bed เข้านอน เข้านอน กลางคืนเราเข้านอนกลางคืนนะคะต่อมาข้อ 10 go to school ค่ะ อันนี้ค่ะไปไหน ใช่ school แปลว่าโรงเรียน อันนี้ไปเรียนนะคะ ไปโรงเรียน ข้อ 11 start school start แปลว่าเริ่มต้นข้อ 11 แปลว่าเริ่มเรียนนะคะอาจจดคำศัพท์ไปก็ได้ค่ะ start school แปลว่าเริ่มเรียนค่ะ เหมือนพวกเราตอนนี้เราก็เริ่มเรียนแล้ว start school แล้วนะคะข้อ 12 do homework homework คือทำการบ้านค่ะนะ do homework ข้อ 13 get dressed get dressed ทำอะไรคะ แต่งตัว แต่งตัวนะ ข้อสุดท้าย play soccer soccer ก็คือฟุตบอลเพราะเล่นอะไรคะ play soccer เล่นฟุตบอลนั่นเองนะคะเวลาเราได้ยินคำว่า soccer นะคะ หมายถึงฟุตบอลนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นมีอยู่ 14 คำ 14 ภาพ ให้พวกเราจับคู่นะคะช่วยกันทำในกลุ่มได้นะคะ จับคู่ใส่หมายเลข 1 2 3 4 ลงไปที่ภาพ ระหว่างที่เราทำงาน พี่จะแจกสติกเกอร์ให้นะคะ เพราะฉะนั้น
อัน สามอัน สี่อัน
ถ้าข้อไหนเราไม่แน่ใจต้องดูเวลานะคะ เช่นกินนะ ถ้ากินตอนเที่ยงก็น่าจะต้องเป็นกินข้าวเที่ยงนะคะ กินตอนเช้าก็ต้องเป็นเวลาตอนเช้านะ ดูเวลานะคะ
โอเคค่ะหลังจากนี้จะให้เพื่อนทุกคนอ่านนะคะอ่านทางนี้ก่อนแข่งกันนะคะใครเสียงดังจะให้เป็นสติกเกอร์นะคะ
อืม
ไหนเสียงดัง สติ๊กเกอร์นะคะ กลุ่มนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอเค อยู่
เห็นไหมลูก
นี่ ถ้าสม
ไปยืนตรงนั้นก็ได้
ใคร กลุ่มไหนอ่านได้ดังกว่า ครูจะให้สติกเกอร์นะคะกับกลุ่มนั้นโอเคไหมคะ
อืม
อ่านค่ะกลุ่มนี้ เพื่อนเรียกก่อนค่ะ อ่านค่ะ คาบแรกไทย คาบที่สอง Mathematics คาบที่สาม ใครอยากได้สติกเกอร์นะคะ ให้อ่านดังๆชวนเพื่อนอ่านด้วย
อืม
ได้ไหมคะอ่านได้ไหมคะ อ่านคาบที่สามค่ะ คาบที่สี่
อืม
อะไรชอบเล่นเกมกัน โอเค คาบที่หนึ่งของวันอังคาร
Art Art โอเค ประวัติศาสตร์ลูก
ประวัติศาสตร์ภาษาอังกฤษ
History History ต่อมาวิทยาศาสตร์ Science Science โอเค อันนี้เลข Math Mathematics Mathematics แล้วก็
กลุ่มนี้ต่อ
โอเค
กลุ่มนี้ต่อค่ะ
อันนี้ต่ออันนี้เปล่า
อันนู้น
ดนตรี
ภาษาอังกฤษ
ดีมาก เลขอีกแล้ว
เลข
Math Mathematics
โอเค
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์
History
ภาษาอะไรคะ
English
นี่
พละ กีฬา
กีฬา
Sports
อันนี้
ศิลปะ
ศิลปะภาษาอังกฤษ
Art
โอเคค่ะ
Art
ครูคะกลุ่มไหนเสียงดังฟังชัดนะคะ
โอ้
กลุ่มนี้เสียงดังแต่ฟังไม่ชัด
ก็ดังหมดนะงั้นให้ทุกคนก็ได
ทุกคนตั้ง้ใจกันมากก็คือครูจะให้ทุกคนนะคะ
โอเค ได้ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมานะ เกมสุดท้ายของเราฝึกเขียนคำศัพท์เนาะแต่ว่า ยังพอมีเวลาอยู่ให้เขียนในหนังสือก่อน
ให้ทำแบบ
ใช่อันนี้แล้วก็จะได้แจกอันนี้
ยกมือนะคะ
ลองดูได้ลองดูได้ผิดไม่เป็นไร
ลอง
T
ลองดูได้ลองดูได้
M O
ชันนี่
O N T O R I N G.
ได้ไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเอาคำอื่นก่อน
เอาศิลปะ
คำอื่นนะ
ต่อมาอัน
ผมตอบเลย
คะ
นี้ก็ได้
คำนี้ค่ะ
ประวัติศาสตร์
His
ใครจะตอบยกมือนะคะ
his อะไร
C R U
R U K
S I
S
อ่า
T
T
O
O
R
R
Y.
เย่ นะตอนที่หนึ่งหนูจะเอาวันไหนคะให้เลือก
ผมตอบ
ถ่ายรูปไหมคะ
เดี๋ยวค่อยก็ได้ค่ะ
ผมตอบ
เอาวันไหนเอาไหน
เลือกเลยค่ะ อันสีส้มนี่เหรอ
โอเค
คำต่อไปนะคะ
ต่อไป รางวัลที่หนึ่งอีกรางวัลหนึ่ง เอา
โอ้
อันนี้ก็ได้เนาะเอาเป็นบอกภาษาไทยก็ได้ค่ะ
โอเควิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ตอนนั้น
ได้
ได้สะกดค่ะ S
Science
C
R
H
ลุ้น ยังไม่ใช่ I
P
ยังไม่ใช่
กระบอก
E
E
กระบอกกระบอกปะขี้โกง
ต่อ
E แล้วก็
กะขี้โกง
ไม่บอกแล้วไม่บอกไม่บอก
ไม่ใช่คนอื่นลองได้นะ M ก็ยังไม่ใช่
ใครจะตอบใครจะตอบ
เอาไหมตอบได้นะคะตอบผิดก็ไม่เป็นไร มาลองดูลูก
ผิดไม่เป็นไรนะคะ
Science สะกดยังไงลูก S
S
C
ไม่ได้
S เมื่อกี้ S C I ได้แล้วนะคะแต่ S C I แล้วก็ต่อด้วยอะไรใครจะตอบ หนู
E
เดี๋ยวคนนะ S C I แล้วก็อะไรลูก
A
อ่ะ
ไอชนี
W
W ยังไม่ใช่
W ยังไม่ใช่ E ถูก
E แล้วก็อะไรต่อ
O O Q
Sign
Science
A
S
N
N แล้วก็
E C I
ไม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยุด คนนั้น หนูนั่นแหละ เราลองตอบมาดูค่ะเผื่อได้ เอาใหม่ S C I แล้วก็อะไรลูก
A W
ไม่ใช่ W ได้ไหม
U
โอเค
U
S S E ไม่ใช่ S C I แล้วก็อะไร
กะทำ
C I E
E
อาจารย์กะขี้โกง
S C I
ยังไม่ใช
ยังไม่ต้องบอกไม่มีการปิดปากก็ได้นะ
่
S C I
กะทำมือ
S C I
เห็นไหมกะทำมือ
I N S C
S S
E
S
ไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้เนาะอ่ะลองเปลี่ยนคำศัพท์ดู
ยังไม่ได้ หาเป็นภาษาไง
C I Y
คำนี้น่าจะ
O N R ก็ขี้โกง
อ่า เอ้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เป็น
วิชา
ภาษา
ไม่มีเนาะ
ไม่มี
ภาษาคณิต เมื่อกี้นี่แม่ง
มีไหมคะ อ๋อมี วิชาอะไรคะเนี่ย
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
หยุดอย่าเพิ่งท่อง
ยกมือค่ะยกมือ
M
อ่ะ
ใครเมื่อกี้ยกมือใครยกมือ
หนึ่ง
อะไร
สามอ่ะ
มา
คนเดิม
อ่ะลองดู
อ่ะลอง
C O
M
M U
ไม่ใช่ C O M ได้
ไม่ใช่
C O M O
อย่างคอมพิวเตอร์
คอมพิว
C O M
O M com P
P
U N O
ยัง
ยังค่ะยัง
สงสัยต้องช่วยเขียนดีกว่า
ต้องเขียน
ใช่ คอมได้แล้วนะ
เฮ้ยเจ๊ อะไรมึงอ่ะ
ได้ไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยวให้คนอื่นต่อไอยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่
คนอื่นลองบ้างนะ
U
ใครจะลองใครจะลองใครจะลอง
ยู เหรอยู
เดี๋ยวยูนี่
คนไหนนี่
กะก็อยากได้นี่ยู
ยู
ยูอายู
ใครตอบอยู่นี่
ใครตอบอยู่นี่โนวัน
ที่
ที่
E คอมพิว
คนอื่นจะตอบนะเพื่อนกำลังตอบอยู่ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนได้
T T E
ตอบ
R M N O O
U K
อี
I U K
อ่ะ
R
ได้
คอมพิวเตอร์ได้สักที อันนี้เปลี่ยนรางวัลแล้วกันนะเพราะเมื่อกี้ได้ไปแล้วคนนี้ได้รางวัลเยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้สอง
ค่ะ
อันนี้สอง
ไม่
จะเอาเสียอะไร
เอาสีอะไร สีฟ้าอันนี้เหรอคะหรือว่าอันนี้ อันนี้นะอ่ะ นี่
นั่นแหละไม่ตั้งใจไหมอ่ะเมื่อกี้
ทีนี้เราก็ยังเหลือรางวัลอันนี้เนาะ
จะทำยังไงดี
ย้ายคนรางวัลเร็วๆ
สงสัยต้องเอาวิชาที่ง่ายกว่านี้
เริ่มนะคะ
โอ้ไม่เอา
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว นับก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะอันนี้ซาหนูได้3รางวัลไปหมดแล้วนะลูกนะอันนี้ขอให้เพื่อนเล่นบ้างนะ
ให้เพื่อนนะคะ อ่าน1 2 3คนนั้น M M
M M ได้เดี๋ยวช่วยเขียน
M
M M อยากแจกแล้วเนี่ยอยากกับ
M
M U
S
Y
I
Y
อัน
โอเค music ในที่สุด เอาสีไหน
สีเขียว
สีเขียว
เขียวชมพูชมพู
ก็จะได้สีชมพูแล้ว
เขียว <laughs> โอเค
คำสุดท้ายแล้ว
คำสุดท้ายคำสุดท้าย
คำสุดท้ายแล้ว
สาวๆข้างหลังยังมีโอกาสคำนี้ง่ายที่สุดเลย
คำสุดท้ายแล้วง่ายมาก
อ๋อศิลปะ
ง่ายมากเลย
เดี๋ยวคุณนับนะคะ1
เลือกได้หนึ่งอัน
2 3คนนั้นค่ะนี่
ตัวเล็ก
ตัวเล็กE
E ได้แล้วลูกถูกละ E แล้วก็อะไรลูก
N
N
S
G
R G ได้แล้วลูก
L
L
I
I
I
Y
R
M H
S
S
Y
แล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย
ตัวเดียวแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียว
อ๋อยะ
ตัวเดียวแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวแล้วอะไรนี่
C
อะไรลูก
G
ยังไม่ใช่
I O
หลังจีหลังจี
นี่ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเดียวอีกตัวเดียว
L L S H
S
H นะลูก
โอเค
ในที่สุดเราก็ได้แจกรางวัลครบแล้วเอาสีอะไรคะ
ไปแล้วครับ
สีเหลือง
ผมไปแล้ว
สีฟ้า
สีฟ้า โอเค
โอเค
เอา กลับมาก่อนกลับมาก่อนลูกไหนๆก็นั่งเป็นแถวอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะปล่อยละจะปล่อยแล้ว
โอ้พวกนี้มันตกช้า
โอเค
มันตอบคนช้าเลย
<laughs>
พักได้ไปตี 4พอดี ว่าแล้วตี 4
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆทนมาได้ตั้งหลายวันแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันเดียวเองโอเค นะก็ 3:45 โอเคได้เวลาสมควรนะคะได้เวลาสมควรแล้วก็สามารถที่จะ
เย้ ครับ
เสร็จแล้วโอเคนั่งดีๆเนาะเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันหน่อยไหมเพราะว่าเมื่อกี้ตอนเช้าพี่ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับพวกเราเลย